ถึงจะตื่น
นี่ไง
ที่บุษ
มันเข้ามาเลย มันเข้ามาเลยนะนี่นี่เปลก็ตอนดูนี่ยังอ๋อ
โอ้ยใจ โอ้เรียกปู่จิ๊จิ้ว
อ๋อปลูกก็มาปลูกถกปลูกตั้งกูเช้าอุ้ย
哎呀，嗯，没得你个肉罢了。
ไอ้กูมัวแต่กูกันแล้วด้วยเสาเนี่ย ไอ้กูเช้า
อ้อม อ้อมรอเลยเนาะอ้อมเนาะก็จะอ้อมเดซื้อ
อ๋อ
นะครับอันนี้คือจะมาเอาผึ้ง แล้วนี่คือมือเอาผึ้งอันนี้คือมือสำรอง
มือหนี
มือวิ่ง
มือวิ่ง เจ๊จ๋อ
เรียบร้อยกูเส้นลานเราจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อตอนนั้นรู้เขาเลยปู่จริงๆเจ๊เมื่อตอนนั้นรู้อ่ะ
พี่ชอบตกก็มา
จ๋อ
ใคร
มือวิ่ง สามมูจิ
หนี
อันนี้มือวิ่งตัวที่สอง จ๋อจ๋อ ไป
หนีเด้อ
ตำรวจเตรียมตัว
ลุงลู
ไอ้จะใส่อุปกรณ์รับประเทศ
อุ้ยจียังจียัง
โอ้
อ่า นี่มันจะหนีแล้วพิน
โอ้โหโอ้ดิ
นี่นะรังนี่สวยมาก
พี่บอยเห็นหน้าตะวันร้องตรงตรงตรงเลย
มันหางมันเป็นแบบนี้ธรรมชาตินะพี่นะดูสิ
สวยมากเลยครับ
我那都要接了哈，
อืมดูมันยืนกูจะตั้งไร
嘿嘿，我这么热哦，
มีแต่มันมีอยู่ตรงตรงเนี้ยทางเนี้ยทางเนี้ยจอขอเต็มเต็มนั่นเนอะชอบเขาก็มาขอเต็มเต็มกว่านี้มั่ว
我那哦，
ไปแล้วเพิ่งเร็ว
มือพึ่ง ตัวพึ่งนี้
โอ้ย มือวิ่ง
มือ ไป
มือวิ่งโคตรจุมือวิ่ง
แล้วมาเอาตัวไปเทียบกัน
แม่กูเลยมือวิ่งโคตรเท่เลยแม่ เพื่อป้องตรงตรงหาจัดเลยตรง ตรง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 ทางเดียว เมื่อไรไปอยู่ไม่ขึ้น
เดี๋ยว
ก็อย่า
มันไปแล้ว
แต่มอสุจะรู้
นี่ก็ถ่ายวิดีโอกูจะจอนะฮะสอบผมน่ะปะตังละ
ฮะ
สอบผมสูสูตรเจ็ดไปก็มันจอเขาเดละ
มอเลยฮะ
ยัง
มอชอ
เยอะก็คือ
จะเอา
哦，哎呦，有没找节目了？
ตื้อ
他车哦，
เยอะก็ป่าตังเลยยังไม่เสียยังไม่เสีย
เสียยัง
อ๋อนะ
เฮ้ย
อืม
อืมมาเน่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 มือมือมือเออเฮ้
อืม
ย
มาด้วยแน่
เออไปโอเค
ป้าเห็นฉันไหม
โอเคโอเคพอละฮะ